สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะก็หายหน้าหายตาไป ห้าหก วันเลยนะคะเพราะว่า มีคนมีพี่น้องทางทางนอกเมืองนะคะเขาก็มาขอให้นิไปช่วยติวหนังสือภาษาพม่าให้อย่างเงี้ยเนาะก็ว่างพอดีก็เลยไปเป็นอาสาสมัครช่วยน้องๆเขานะคะก็จบไปแล้วก็เลยกลับมามีเวลาก็มาถ่ายคลิปกันค่ะนี่เป็นคนหนึ่งที่ที่ชอบดูการแข่งขันนางงามเนาะเพราะเราก็แบบโอ้ผู้หญิงสวยๆจากทั่วโลกแล้วแบบการตอบคำถามไหวพริบอะไรเงี้ยเราก็ชอบดูเนาะซึ่งที่ผ่านมาก็อย่างเช่นเวที Miss Grand เวที Miss Universe อย่างเงี้ยเนาะเราก็ติดตามชมมาตลอดซึ่งตอนนี้นะคะนี่ก็ติดตามชมแล้วคอยให้กำลังใจการแข่งขัน Mister World นะคะซึ่งเวทีนี้เนี่ยจะเป็นผู้ชายเข้าแข่งขันอย่างเช่นสองเวทีก่อนหน้านั้นผู้หญิงเข้าแข่งขันเราก็จะเรียกนางงามกันใช่ไหมคะเวทีการแข่งขันนางงามเนาะส่วนเวทีนี้เนี่ยผู้ชายเข้าแข่งขันเนี่ย เรียกกันยังไงคะ <laughs> เรียกชายงามหรือเปล่าคะอย่างเช่นที่เชียงตุงเนี่ยถ้าผู้ชายเข้าแข่งขัน งานเวทีประกวดอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกใจงามใจงามอย่างเงี้ยเนาะชายงามอย่างเงี้ยเนาะอ่าจริงๆเนี่ยนะคะการแข่งขันผู้ชาย Mister World เนี่ยเนาะเขาก็จัดมาปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วแต่นี้ไม่เคยดูเลยเพิ่งเคยมาดูปีนี้ครั้งแรกค่ะเพราะว่า นี่เห็นผ่านตาเนาะก็คือ ที่เป็นตัวแทนของประเทศเมียนมาแล้วไปแข่งขัน Mister World ที่ประเทศเวียดนามเนี่ยเขาใส่ชุดไทยใหญ่ชุดที่เขาใส่ไปสนามบินวันนั้นน่ะใต้คอมเมนต์น่ะก็มีชาวเมียนมาเข้ามาล้อเยอะมากเลยเข้ามาบูลลี่ด้วยเข้ามาล้อแบบเหมือนตลกด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะนี่เองนะคะตอนแรกๆที่เข้าไปดูน้องเขาก็เพราะว่าคอมเมนต์คอมเมนต์ของชาวเมียนมาส่วนมากใต้โพสต์นั้นนะคะก็ไปล้อไปบูลลี่เรื่องของเพศของน้องเขาซึ่งนี้ไม่รู้หรอกว่าน้องเขาเนี่ยเป็น แอล จี บี ที คิว ไหมนะคะแต่ส่วนมากจะเข้าไปล้อเรื่องนี้เยอะมากเพราะ ส่วนมากในประเทศเมียนมายังไม่ค่อยยอมรับเรื่อง แอล จี บี ที คิว สักเท่าไหร่นะคะแล้วปีนี้เองนะคะก็มีเวทีประกวดสาวประเภทสองครั้งแรกในเมียนมาก็ยังเป็นส่วนน้อยอะเนาะที่ยอมรับเรื่องนี้เขาไปล้อเรื่องชุดของน้องเขาที่ใส่ไปตอนไปสนามบินนะคะซึ่งเราก็ชาวไทยคนนึงเนาะไทยที่ไม่มียอยักษ์นะคะไทยใหญ่คนหนึ่งเราก็แบบเอ๊ะทีนี้เราก็เริ่มเห็นใจเนาะแล้วน้องเขาก็เป็นชาวไทยใหญ่ด้วยนะคะก็เลยเข้าไปติดตามชมคอยให้กำลังใจน้องเขาค่ะแต่พอติดตามมาเรื่อยๆแล้วเริ่มเห็นโอ้น้องเขาก็เก่งเก่งพอควรเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคนเมียนมาก็ไม่ค่อยให้กำลังใจสักเท่าไหร่นะคะอาจอาจเป็นเพราะหนึ่ง
Good evening, everyone. Imagine yourself as a child from a small village with no electricity, no clean water, and you have to go to an only elementary school with two teachers for three hundred children from four villages.
This is my childhood story. I was born from a very small village in the rural area of Shan State. I didn't get a chance to learn how to speak in English until I finished high school. Because of that, I've always wanted to provide quality education in my community.
ก็จากที่นี้ติดตามน้องเขามานะคะ ก็รู้ประวัติของเขาคร่าวๆเนาะใจต้องรอเนี่ยอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ เป็นชาวไทยใหญ่จากเมืองสีป้อ แต่เขาไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะคะ เขาอยู่นอกเมืองที่ห่างจากตัวเมืองสีป้อไปประมาณ สี่สิบ ไมล์หรือ หกสิบ กว่ากิโลนั่นเองนะคะ แล้วน้องเขาก็เป็นคนแรกในหมู่บ้านของเขาที่ได้เป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นคนแรกเหมือนกันที่ได้เป็นเหมือนใจงาม อันนี้คือนี่แปลเองนะคะ ที่ได้เหมือนเป็นใจงามนางงามที่แบบมาแข่งขันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้านี้จำไม่ผิดนะ น้องคนนี้คลับคล้ายคลับคลาก็คือเหมือนเคยตอนไปเรียน American Center ค่ะ เหมือนเหมือนเคยเห็นน้องเขานะ ถ้าถ้าผิดก็ขอโทษที หรือน้องเขาไปเรียนที่ British Council หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้นะคะน้องเขาก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเนาะ หลังจากที่น้องเขาเรียนภาษาอังกฤษที่ย่างกุ้งแล้วเนี่ยก็กลับไปที่หมู่บ้านน้องเขาแล้วก็ไปเป็นอาสาสมัครสอนภาษาอังกฤษนะคะ ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่หกแล้วก็สอนภาษาอังกฤษฟรีให้เด็กๆร้อยกว่าคนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนตั้งโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษด้วยค่ะตอนที่น้องเขาขึ้นไป present บนเวทีน้องเขาบอกว่า หมู่บ้านที่น้องเขาอยู่เนี่ยเป็นบ้านนอกเลยที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ที่ไม่มีน้ำดื่มสะอาดให้ดื่มนะคะ แล้วในหมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยมีโรงเรียนแค่หนึ่งโรงเรียน มีนักเรียนแค่สามร้อยคน แล้วก็มีคุณครูแค่สองคนที่มานำแล้วก็สอนหนังสือให้ตอนเด็กๆเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนภาษาอังกฤษเลย แล้วอีกเรื่องนึงก็คือโอกาสในการได้เรียนของคนในประเทศเมียนมาเนี่ย ยังไม่เท่าเทียมกันนะยังไม่ค่อยมีโอกาสสักเท่าไหร่ คนรากหญ้าส่วนมากในประเทศเนี่ยต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงปากท้องโดยลืมความฝันของตัวเองไป พอเขา present ตอนนี้นี่นี่ขนลุกแบบโอ๊ยน้ำตาจะไหลเลย มันเป็นเรื่องจริง ตัวนี้เองก็เคยผ่านเรื่องนี้มาเหมือนกัน เพราะตอนเด็กๆที่เราเรียนในตัวเมืองเชียงตุงเนี่ย โอกาสของเราน้อยมากเลยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับเด็กเมืองหลวง เอ่อ อย่างเราอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้ เราอยากจะหาความรู้เพิ่มเติม เราไปในตลาด ร้านขายหนังสือในตลาดมีแค่สองร้าน แล้วก็ไม่ค่อยมีหนังสือให้ความรู้สักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ กว่าจะได้อ่านทีนึงนี่ก็มีแบบญาติที่กลับมาจากย่างกุ้งหรืออะไรเขาซื้อมาฝากเนี่ยเราถึงจะได้อ่าน แล้วสมัยนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตอะเนาะ แต่พอเรา เข้าเมืองหลวงไปอยู่ย่างกุ้งแบบไปทำงานเนี้ย เดินจากซอยนี้ไปอีกซอยนึงเดินจากซอยนี้ไปคือเกือบทุกซอยมีร้านหนังสือขายมีร้านหนังสือพิมพ์ขายบางทีไม่เป็นร้านนะคะเอาโต๊ะมาวางแล้วก็แบบขายหนังสือพิมพ์ขาย หนังสือเอ่อที่เกี่ยวกับความรู้อย่างเงี้ยค่ะเห็นแล้วแบบในใจลึกๆอ่ะก็ก็แบบ อิจฉาปนความเสียใจอ่ะว่าเออโอกาสของเด็กต่างจังหวัดอย่างเรากับโอกาสของคน พม่าในเมืองหลวงนี่คือแตกต่างกันมากเลยประมาณนี้เนาะแล้วน้องเขาก็ได้ present นะคะเกี่ยวกับ สันติภาพด้วยนะคะมีชุดไทยใหญ่ชุดหนึ่งที่น้องเขาจะใส่ขึ้นเวทีแต่โดนเหมือนไม่ไม่ให้ขึ้นนะชุดถ้าจะใส่ชุดนี้ก็คือจะไม่ให้ขึ้นเวทีน้องเขาก็เลยไม่ได้ใส่นะคะชุดนั้นเนาะอ่ะทีนี้มาดูคอมเมนต์ชาวพม่ากันนะคะอ่ะชาวเมียนมาแล้วกันเนาะเมียนมาส่วนมากนะคะคอมเมนต์นี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ ตอนที่เขาใส่ชุดไทยใหญ่ประยุกต์นะคะชุดเจ้าฟ้าไทยใหญ่ประยุกต์เนาะคือประยุกต์ด้วยไม่ใช่แบบดั้งเดิมนะคะไปที่สนามบินแล้วคนก็มาคอมเมนต์กันเนาะเยอะมากเลยคอมเมนต์แรกบอกว่าไม่รู้สินึกว่ามาจากงานกฐินแล้ววิ่งไปสนามบินนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าโอ๊ยหงุดหงิดจังถ้าไม่ได้รางวัลเนี่ยก็ ทำให้งานเอ่อ ประมาณอะไรอะทำให้งานวุ่นวายไปอีกงานนึงนะ ประมาณนี้นะคะเหมือนกับว่าถ้าเธอไม่ได้รางวัลกลับมาก็ทำให้งานวุ่นวายแล้วก็ให้มันดังๆไปอีกงานนึงประมาณนั้นนะเหมือนประชดเอ่ออีกคนนึงอ่ะเนาะอีกคอมเมนต์นึงค่ะบอกว่าอ่ามาอีกแล้วอยากจะไปขายน้ำพริกกะปิเหรอนะคะเห็นว่าเป็นตัวแทนของเมียนมากำลังจะให้กำลังใจเชียวแค่เห็นรูปร่างหน้าตาแล้วก็อยากจะหัวเราะนะคะอันนี้เป็นคอมเมนต์แบบบูลลี่เนาะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าให้กำลังใจอยู่แล้วเพราะเป็น ชาวเมียนมานะคะแต่ขอพูดไว้อย่างหนึ่งนะต้องรับ ถ้าแพ้ก็คือต้องยอมรับให้ได้นะประมาณนั้นนะคะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันจะออกกลิ่นอายของคนจีนไปนิดนึงนะคะสมควรที่จะทำเป็นสไตล์พม่า อันนี้คือเขาคงไม่รู้จักชุดไทยใหญ่แน่เลยนะคะแต่ก็ไม่ใช่ไทยใหญ่แบบดั้งเดิมนะคะเป็นไทยใหญ่ประยุกต์ค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอย่าไปเลยเสียค่าเดินทางเปล่าๆนะคะ <laughs> อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่านึกว่าจะไปงาน นัดกระโตนะคะนัดกระโตก็คือคนที่จะเป็นคนที่สื่อสารกับเทพได้เนี่ยจะเป็นกระเทยอะเนาะกระเทยที่แบบแต่งองค์ทรงเครื่องที่เต็มตัวแล้วก็แบบดื่มเหล้าอะไรประมาณนั้นนะคะเขาก็นึกว่าอันเนี้ยจะไปงานงานนัดอันนั้นเนาะอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอ่านคอมเมนต์แล้วทำให้รู้ว่า จิตใจส่วนคนส่วนมากเป็นยังไงนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ไม่รู้ที่จะให้กำลังใจคนอื่นหรอนะคะ การสื่อสารการ present ของเขามาดูหน่อยสิว่าเขาเก่งขนาดไหนไม่ใช่แค่ พูดภาษาอังกฤษคำพม่าคำแล้ว โชว์หุ่นหล่อๆอย่างเดียวอึ้งมากเลยกับความคิดและจิตใจคนคอมเมนต์ค่ะ ก็หลังจากที่น้องเขา present เรื่องนี้ไปนะคะคอมเมนต์ต่างๆก็เข้ามาในเชิงบวกเยอะขึ้นค่ะอย่างเช่นคอมเมนต์นี้บอกว่าเขา present ไปดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงและภาษาอังกฤษดีมากแต่ที่น่าเสียดายก็คือคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเข้ามาล้อและบูลลี่เขาแทนที่จะดูที่ความสามารถของเขานะคะ การศึกษาเนี่ยมันทำให้ความคิดของคน แตกต่างกันเยอะจริงๆประมาณนั้นนะคะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆไม่ชอบนะคะแต่หลังจากเห็นวิดีโอที่เขา present ไปแล้วอ๋อเก่งจังเลยนะคะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าทั้งรูปร่างแล้วก็ body ของเขาก็ ก็ไม่เลวสักเท่าไหร่ ถึงแม้จะเตี้ยไปนะคะแต่ภาษาอังกฤษและสมองของเขา ดีมากแต่เสียอย่างเดียวก็คือ เหมือนจะเป็นประเภทสองหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าสมควรที่จะให้กำลังใจแบบนี้ ถึงแม้รูปร่างของเขาจะเป็นยังไงก็ตามกรรมการเขายิ้มกันหมดเนี่ยได้คะแนนแล้วนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่า คนเมียนมาหนึ่งคนเก่ง และมีเอ่ออะไรนะแปลจะแปลยังไงดีอ่ะคนเมียนมาหนึ่งคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดนะคะไม่สมควรที่จะดูถูกเหยียบย่ำหรือบูลลี่เราสมควรที่จะ มีเมตตาต่อกันแล้วแสดงความปิติยินดีนะคะทำให้จิตใจของเราเนี่ยสูงสูงหน่อยอ่ะประมาณว่า เอาจิตใจของเราไว้สูงสูงหน่อยประมาณนั้นนะคะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าเสียงเนี่ยตั้งใจทำใช่ไหมนะคะเหมือน นัดกระต่อนัดกระต่อก็เหมือนที่นี้เราเนาะเหมือนเป็นร่างทรง ที่สื่อสารนัดกับคนแต่นักกระต่อทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสาวประเภทสองนะคะเป็นกระเทยนะคะที่ดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คอมเมนต์ถัดมาค่ะบอกว่าเป็นกระเทยแล้วไปแข่งขันงานมิสเตอร์ทำไมมันดูไม่ดี ฉันก็เป็นกระเทยเหมือนกันนะคะ <laughs> ว่างั้นเนาะก็อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ต่างๆนะคะที่นำมาเล่าสู่กันฟังเนาะก็มีทั้งคนที่ให้กำลังใจคนที่ไม่ชอบแล้วคนที่ล้อบูลลี่คนอื่นเนาะก็เยอะเลยนะคะคลิปนี้นี่ก็จะลาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นี้โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาให้นี้ด้วยนะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
မင်္ဂလာပါမဆုခ။